ไปดูน้ำที่เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ฝนที่ตกลงมานะครับ ก็ทำให้มีน้ำไหลเข้าเขื่อนเนี่ยล่าสุดระดับน้ำเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วนะครับ หรือคิดเป็นครึ่งหนึ่งของความจุอ่างนะครับ
ครับ
อิทธิพลของร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยก็ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองกระจาย ส่งผลให้เกิดฝนตกในจังหวัดกาฬสินธุ์หลายอำเภอนะครับ ถ้าไล่มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ทำให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนลำปาวเฉลี่ยวันละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ข้อมูลณวันที่ หนึ่ง กันยายนมีปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร จากปริมาณกักเก็บสูงสุด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการปลูกพืชฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะครับ แล้วก็เพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภค ซึ่งช่วงนี้ก็ขอให้เกษตรกรลดการปลูกข้าวนาปรังในบางพื้นที่ลงนะครับ แล้วก็ให้ติดตามข่าวสารปริมาณน้ำจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวอย่างต่อเนื่องเอาไว้ด้วยครับ
ครับ